ข้อที่ 6 เลข 3 หลักจำนวน 1 เลขโดดในหลักร้อยเป็น 2 เท่าของเลขโดดในหลัก 10 ตัวเลขโดดในหลักหน่วยเป็น 1.5 เท่าของเลขโดดในหลัก 10 ผลบวกของเลขโดดทั้ง 3 หลักเป็น 9 จงหาผลบวกของจำนวนเฉพาะทุกจำนวนที่หารเลข 3 ตัวนั้นลงตัว ก็ข้อนี้เหมือนเขาให้มาว่าเราจะมีเลข 3 หลักจำนวน 1 มา ซึ่งเงื่อนไขของเขาก็คือเลขโดดในหลักร้อยมันเป็น 2 เท่าของเลขโดดในหลัก 10เลขโดดในหลักหน่วยมันเป็น 1.5 เท่าของเลขโดดในหลัก 10 แล้ว 3 เลขโดดมันรวมกันได้ 9 เขาอยากรู้ว่าไอ้จำนวน 3 หลักเนี่ยมันมีจำนวนเฉพาะที่เป็นตัวประกอบเป็นอะไรบ้าง แล้วผลรวมคือเท่าไหร่ พี่ก็มาสมมุติก่อน พี่จะให้ว่าเลข 3 หลักจำนวนนั้น คือ A B C แล้วพี่จะขีดเส้นไว้ด้านล่างนะ เพื่อให้เห็นว่าเนี่ย A มันหมายถึงหลักร้อย B หมายถึงหลัก 10 และ C หมายถึงหลักหน่วย ไม่ใช่เอา A คูณ B คูณ C โอเคนะ พี่จะสมมุติเป็น 3 หลักคือหลักร้อย A หลัก 10 B หลักหน่วย C แล้วพี่ก็ดูเขาบอกว่าหลักร้อยเป็น 2 เท่าของเลขโดดในหลัก 10พี่ก็จะได้ว่าหลักร้อยคือ A จะเป็น 2 เท่าของหลัก 10 คือ B ได้ A เป็น 2B ต่อมาพี่ดูว่าหลักหน่วยเนี่ยมันเป็น 1.5 เท่าของหลัก 10 หลักหน่วยมันคือ C C จะเป็น 1.5 เท่าของ B แล้วเขาบอกว่าผลบวกเลขโดดทั้ง 3 หลักเป็น 9 หมายความว่า A บวก B บวก C เท่ากับ 9 พี่ก็มาดูเงื่อนไขนี้ก่อนว่า A บวก B บวก C เป็น 9 พี่ก็แทนค่า เรารู้นี่ว่า A คือ 2B เราก็ใส่ A เป็น 2B บวกด้วย B ส่วน C มันคือ 1.5B พี่ก็แทน C เป็น 1.5B เข้าไป เราจะได้ 2B บวก B บวก 1.5B จะเท่ากับ 9 แล้วพี่ก็รวม 2B บวก B เป็น 3B 3B บวก 1.5B จะกลายเป็น 4.5B 4.5B เท่ากับ 9 ดังนั้น B เดียวจะเท่ากับ 9 หารด้วย 4.5 ก็คือ B เป็น 2 พอเราได้มาว่า B เป็น 2 เราก็จะได้แล้วว่าเลข 3 จำนวนมันคือ แทนค่าไป B เป็น 2 A คือ 2B ดังนั้น A เป็น 4 ส่วน C คือ 1.5B ก็กลายเป็น 1.5 คูณ 2 ก็คือ 3 เลข 3 จำนวนที่เราต้องการก็กลายเป็น 4 2 3 แล้วพี่ก็มาดูก่อนว่า 4 2 3 เนี่ยมันมีจำนวนเฉพาะอะไรที่หารมันลงตัวบ้าง พี่ก็ทำการแยกตัวประกอบ 423 ถ้าพี่เอา 3 ไปหาร พี่จะได้ว่าผลลัพธ์คือ 141 ซึ่ง 141 มันคือ 3 คูณกับ 47 แล้ว 47 มันเป็นจำนวนเฉพาะแล้ว พี่ก็เลยได้ว่า 423 คือ 3 คูณ 3 คูณ 47 ดังนั้นจำนวนเฉพาะ ที่หารเลข 3 หลักนั้นลงตัว ก็คือจะเป็น 3 กับ 47 เขาอยากได้ผลบวก พี่ก็เอา3บวก 47 ได้ 50 ข้อนี้จึงตอบ 50 อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราเช็คคำตอบกันด้วยดีกว่า ก็จากที่พี่แก้สมการได้ว่า b เท่ากับ 2 เราก็จะได้มาว่า a เป็น 4 และ c เป็น 3 อ่ะงั้นพี่ก็มาดู เขาบอกว่าเลขโดดในหลักร้อยเป็น 2 เท่าของหลัก 10 หลักร้อยคือ 4 4 เป็น 2 เท่าของหลัก 10 ก็ถูก อ่ะเงื่อนไขนี้ถูก หลักหน่วยก็คือ 3 เป็น 1.5 เท่าของหลัก 10 ก็คือ 2 3 เป็น 1.5 เท่าของ 2 ก็จริง แล้วก็ผลบวกเลขโดด 3 หลัก 4 บวก 2 บวก 3 ก็มีค่าเป็น 9 ก็จริง มันตรงตามเงื่อนไขทั้งหมด ดังนั้นที่เราแก้สมการแล้วตั้งสมการมาถูกต้องแล้ว ข้อนี้ตอบ 50
อืม